ไม่รู้อะเพราะว่าเวลาหนูโดนลูกจ้างหนูก็ไม่ได้ตังค์อะ ไม่ได้ตังค์เลยไม่ได้เงินแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ที่คิดอะนะคะแบบแรกที่คิดก็ต้องกรมแรงงานก่อน
ถ้าผมถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรมต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีประชาชนสอบถามเข้ามาทางรายการครับ เพราะเมื่อเจอกับปัญหาแบบนี้หลายคนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร บางคนก็ยอมจำนน เพราะไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องอย่างไร แต่ว่าวันนี้เรามีคำตอบจากกรณีนี้มาฝากกันครับ
กรณี ที่ลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยนะครับก็คือกรณีที่นายจ้าง เป็นคนเลิกจ้างและลูกจ้างไม่มีความผิด นะครับตามมาตรา 119 นะครับมาตรา 119 เนี่ยก็เช่นว่า ลูกจ้างไม่ได้ทุจริต นะครับไม่ได้กระทำความผิดอาญาแก่นายจ้างไม่ได้ขาดงานเกิน3วันไม่ได้ ทำผิดระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับทำงานและนายจ้างได้เตือนแล้วหรือกรณีร้ายแรงไม่ต้องเตือนหรือไม่ได้ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง หรือลูกจ้างไม่ได้ถูกจำคุกกรณีอื่นนะถ้าถูกจำคุกกรณีอื่นนี่ก็ เลิกจ้างโดยปริยายอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าไม่เข้าข้อยกเว้นทั้ง 6-7 ข้อเนี้ยนะครับ ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยเพราะลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดใดๆนะครับซึ่งค่าชดเชยเนี่ยมันก็จะมีเรทของมันครับ ลูกจ้างทำงานมาครบ120วัน นะครับไม่ครบ1ปีอย่างนี้ลูกจ้างก็ได้รับค่าจ้างเท่ากับอัตราค่าจ้างสุดท้าย30วันแล้วเรทที่สูงที่สุดถ้าทำงานตั้งแต่10ปีขึ้นไปลูกจ้างก็จะได้รับค่าชดเชย300วันกรณีเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนอกจากได้รับค่าชดเชยแล้วถ้าสมมุติลูกจ้างบอกว่ากรณีนี้มันไม่ใช่ลูกจ้างปกตินะมันจะมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเรียกว่ากฎหมายพิจารณาคดีในศาลแรงงาน กรณีนั้นนะครับ ท่านผู้พิพากษาศาลแรงงานเนี่ยมีอำนาจที่จะ สั่งให้นายจ้าง จ่าย เงิน กรณีเลิกจ้างไม่เป็นธรรมแก่ลูกจ้างอีกส่วนหนึ่งนอกจากค่าชดเชยได้ นะคนละส่วนกับค่าชดเชยนะครับได้2ส่วนนะครับแต่ กรณีนั้นต้องไปฟ้องที่ศาล พนักงานตรวจแรงงานไม่มีอำนาจสั่ง กรณีที่นายจ้าง นะครับ นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้แทนกำลังคนเนี่ยนะครับปกติแล้วใช้คนแต่เนี้ยเอาเครื่องจักรเข้ามาใช้มันก็ไม่ต้องใช้คนคนจำนวนนี้นายจ้างก็ให้ออกจากงานไปอย่างนี้นายจ้างก็ต้องจ่าย ค่าชดเชย พิเศษ ให้ด้วย ตามเรทของเขาและอย่างที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยเขายังจะได้รับ ค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเนี่ยอีก60วัน ไอ้กรณีนี้นายจ้างเขาต้องบอกก่อน60วันนะครับถ้าไม่บอกเนี่ยจะต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษเพิ่ม60วัน นะครับแต่กรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณี สถานประกอบการเนี่ย ย้ายก็ให้นายจ้างเนี่ยบอกลูกจ้างก่อน30วันบอกแล้ว ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกจ้างกับนายจ้างได้พอลูกจ้างบอกเลิกจ้างเสร็จแล้วเนี่ย ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะมาขอค่าชดเชยถ้ากระทบต่อการดำรงชีวิต อันสำคัญของลูกจ้างหมายความว่า เขาย้ายไปลูกจ้างย้ายตามไม่ได้เนื่องจากกระทบต่อการดำรงชีวิตของเขา เช่นเขามีลูกเรียนอยู่ที่นี่พ่อแม่อยู่ที่นี่พ่อแม่เป็นอัมพาตพอบอกเสร็จแล้วเขาก็มายื่นนะครับมาใช้สิทธิ์ เรียกร้องขอค่าชดเชยในเรื่องจากนายจ้างย้ายสถานประกอบการเนี่ย ต่อคณะกรรมการสวัสดิการ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็คืออยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแต่จะไปยื่นที่จังหวัดไหนก็ได้นะครับเขาก็จะส่งเรื่องมาให้คณะกรรมการพิจารณา คณะกรรมการจะพิจารณาเป็นรายบุคคลคณะกรรมการก็จะพิจารณาให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชย ให้ลูกจ้างแต่ถ้าสมมุติเป็นคนโสดและนายจ้างย้ายไปอยู่ที่นครราชสีมาแล้วมีจัดที่พักให้ด้วย อย่างนี้มันก็ไม่ได้กระทบอะไร ถ้าคุณบอกเลิกสัญญาไปคุณก็ไม่ได้รับค่าชดเชยนะขั้นแรกเลยนะครับถ้าลูกจ้างเนี่ยนะครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่ได้กระทำความผิดและนายจ้างเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องได้อยู่สองทาง นะครับทางแรกก็คือไปที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดหรือไปที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพื้นที่ทั้ง10พื้นที่ที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ไปแจ้งพนักงานตรวจแรงงานว่าจะมาร้องทุกข์เรื่องเกี่ยวกับ ค่าชดเชย นายจ้างเลิกจ้างโดยไม่มีความผิด หรือ ไม่ได้รับค่าชดเชยด้วย นะครับ ลูกจ้างอาจจะใช้สิทธิ์ทางศาลก็ได้ ก็ไปฟ้องที่ศาลแรงงาน นิติกรศาลก็จะเขียนคำฟ้องให้ หรือก็เขียนเองก็ได้ เพราะมันง่ายๆ ไม่จำเป็นลูกจ้างไม่จำเป็นต้องมีทนาย ขั้นตอนในเรื่องเกี่ยวกับการร้องหรือการฟ้องนะครับ มันก็เป็นขั้นตอนง่ายๆ เพราะว่าผู้ใช้แรงงานเป็นผู้เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคมนิดนึงเราขบวนการทางด้านแรงงานจึงเป็นขบวนการที่ไม่มีความยุ่งยากนะครับ แล้วก็พิจารณาเร็ว
สำหรับลูกจ้างที่คิดว่าตัวเองจะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ในการจะได้รับค่าชดเชย หากไม่แน่ใจว่าจะมีสิทธิ์รับเงินค่าชดเชยหรือไม่นั้น สามารถติดต่อไปที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเขตพื้นที่ หรือว่าโทรศัพท์ไปยังสายด่วนเพื่อผู้ใช้แรงงาน 1546 นอกจากนี้กฎหมายดังกล่าวยังให้ความคุ้มครองแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยเหมือนกับคนไทยทุกอย่างเช่นกันครับ